สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ป้าหนุ่ยจะพามาทานสุกี้ชาบูนะคะ ที่ชิวเล้าขอนแก่นนะคะ เปิดทุกวันเลยนะคะ ก็เปิดช่วงเย็นนะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดตั้งแต่เที่ยงนะคะ วันนี้ป้าหนุ่ยจะมาลองทานนะคะ เขาสามารถให้เราเลือกน้ำซุปได้2แบบนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบบุฟเฟ่นะคะ ราคา 268 บาทนะคะ ถ้าพรีเมียมก็ 348 บาทนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ป้านุ้ยก็มาทานตอนวันที่ 9 เดือน 9 เขาก็เลยมีโปรเนื้อออสนะคะ ที่เราต้องเพิ่มอีกราคาคนละ 19 บาทนะคะ นะคะ ส่วนผักนะคะ เขาให้เราเลือกตักได้เลยนะคะ ผักของเขามีให้เราเลือกหลากหลายมากนะคะ คือตักได้ไม่อั้นเลย แล้วถึงแม้ว่าจะมีของทานเล่นนะคะ ก็จะเป็นยำส้มตำนะคะ มีกรอบนะคะ แล้วก็ยำนี่เป็นน่าจะเป็นยำผักบุ้งนะคะ หอมทอดนะคะ ไก่นะคะ ทอดนะคะ มีหมี่ด้วยบะหมี่หยก แล้วก็มีขนมจีบนะคะ อาหารหลากหลายมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้ผัดขี้เมานะคะ ข้าวผัด แล้วก็ยังมีเป็นแบบเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นต้มนะคะ ต้มขาไก่นะคะ อันนี้ก็เป็นของทานเล่นมะม่วงนะคะ โซนน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมหรือน้ำผลไม้นะคะ มีสารพัดให้เลือกเลย แม้กระทั่งน้ำจิ้มนะคะ มีน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มถั่วงาของชิวเล้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมสลัด สลัดก็มีให้ทานนะคะ อันนี้เป็นซูชินะคะ คือมีหลากหลายมากนะคะ ของหวานก็จะเป็นไอศครีม ไอศครีมของเขาก็มีหลากหลายรส ไม่ว่าเราจะใส่ถ้วยหรือว่าเป็นแบบกรวยก็ได้นะคะ อันนี้เขามีให้เราเนี่ยหลายตู้มากนะคะ หลากหลายเมนูมาก อันนี้น้องเขาไปเลือกตักมานะคะ วันนี้ป้านุ้ยก็จะทานเป็นชาบูนะคะ อันนี้หมึกกรอบ แมงกะพรุน หมึกนะคะ อันนี้แล้วแต่เราจะไปตักมาเพิ่มนะคะ ปูอัด หอยตัวใหญ่มาก หอยนิวซีแลนด์นะคะ พอเรามาถึงเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราสแกนสั่ง จะเป็นกลุ่มเนื้อสัตว์นะคะ อันนี้ป้านุ้ยเนี่ยเอาน้ำจิ้มมาทั้ง4แบบเลยนะคะ แล้วก็เติมพริกกระเทียมต้นหอมเพิ่มด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสลัดนะคะ สลัดน่าทานเลยนะคะ แล้วก็ซูชินะคะ เดี๋ยววันนี้ป้านุ้ยสั่งเป็นแบบสอง อันนี้จะเป็นเหมือนแจ่วจำไม่ได้ว่าเมนูซุปอะไรเนาะ เหมือนคล้ายๆเหมือนแจ่วฮ้อนนะคะ อันนี้เนื้อออสนะคะ ที่ป้านุ้ยเพิ่ม คือจากเดิมเนี่ยโปรเขา 29 บาทนะคะ แต่ป้านุ้ยเนี่ยวันนั้นเขาก็เลยลดให้นะคะ คือเหมือนมามีเป็นโปรของเขานะคะ อันนี้เป็นเนื้อหมักนะคะ เนื้อออส แล้วก็มีสันคอสไลด์นะคะ ที่ป้านุ้ยสั่งมานะคะ แล้วก็มีกุ้งแก้วนะคะ หลากหลายเมนูมากนะคะ มาทานที่นี่นี่คือแบบ ถ้าเราชอบชาบูมีทั้งสลัดมีทั้งซูชิของหวานจบเลย 269 บาทนะคะ คือถ้าไม่ได้เพิ่มอีก 19 บาทก็ได้นะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยอย่างเนื้อสไลด์เนี่ยก็ได้ทานอยู่นะคะ ยกเว้นอย่างเนื้อออสนะคะป้านุ้ยจะชอบทานแบบเป็นเนื้อปนมันนะคะ พอทานกับชาบูแบบแล้วอร่อย ฝั่งนี้น่าจะเป็นออกแบบเหมือนน้ำซุปแจ่วฮ้อนนะคะ อร่อยอยู่ น้ำจิ้มเขาก็อร่อย ก็แนะนำนะคะ ชิวเล้ามีสองสาขาตลาดต้นตาลกับตรงกลางสะดานม.ขอนแก่นนะคะ อันนี้เครื่องดื่มป้านุ้ยก็เอาน้ำพันมาทานนะคะ อันนี้ก็เติมได้ไม่อั้น ไอศครีมตบท้ายด้วยของหวานนะคะ ก็จะเป็นไอศครีมชาเขียวกับลูกเกดนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ